ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม BankTJ
บูลาเบลค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
Home Tour
นะ BBTJ Home ของเราสองคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอัปเดตบ้านของเราว่าตกแต่งไปถึงไหนแล้วนะครับก็ถ้าให้ผมบอกก็คือประมาณอยู่ที่
อืม อืม อืม
70 ถึง 90%เนาะหลังจากที่พวกเราสองคนออกไปตระเวนหาแบบว่าเฟอร์นิเจอร์หลากหลายแบรนด์
อ่า อืม อืม
แบบดูของจริง ดูสีจริงนู่นนี่นั่นเนาะก็วันนี้เรียกว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันว่าพอเฟอร์นิเจอร์พวกต่างๆที่เราสั่งซื้อเข้ามาแล้ววางปุ๊บมันออกมาเป็นยังไง
อืม อืม อ่า
เนาะแต่ว่ามันก็คือยังไม่ 100% เพราะพวกเราสอ่งคนก็คือยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่
ใช อืม
เนาะเพราะว่ามันเหลือแค่แบบนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวเราคิดว่า
ใช่
ตอนนี้พวกเฟอร์นิเจอร์หลักๆที่จำเป็นอ่ะคือมีครบแหละคิดว่าจะใช้เวลาอยู่กันไปก่อนก็เดี๋ยววันนี้จะให้น้องบูพาทัวร์รอบบ้านเลยนะครับชั้น 1 ชั้น 2 เนาะแต่อย่าลืมกดแชร์กด
อืม ไลค์ แชร์
subscribe แล้วก็ไปดู
กดกระดิ่งให้ด้วย
แล้วก็ไปดูน้องบูพาไปดูกันเลยนะ
อืม ไป
ไป
ไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูโซน living กันก่อนนะคะ เริ่มจากนี่เลยดีกว่าโซฟาที่บูเลือกมานะคะ ด้านหลังตรงนี้ ก็บูเลือกเป็นของแบรนด์ Curio นะคะ มาจากร้าน Podium ที่บูเลือกตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีความแบบ cozy อะเราไปเห็นโซฟาทั่วๆไปใช่ปะมันก็จะมีความแบบ modern ขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าตรงโซฟาทั่วๆไปอะเขาก็จะวางจนถึงพื้นไม่ได้แบบมีขาแล้วก็เปิดโล่งแบบเนี้ยพอเขาแบบไปออกงานที่งานบ้านและสวนใช่ปะพอไปเห็นรูปอะก็รู้สึกว่าสนใจ แล้วก็ลองไปดูที่แบบโชว์รูมอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองไปนั่งดูอะโอเค รู้สึกว่าใช่เลยแบบตัวเนี้ยแล้วก็สีอะตั้งใจว่าจะเป็นสีนี้อยู่แล้วอะเวลาที่เราเลือกโซฟาบูอยากจะให้ดูแบบพวกสรีระเราด้วยเวลาแบบเรานั่งดูทีวีดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะพอแบบนั่งแล้วเนี่ยมันแบบสบายไหมเข้ากับสรีระเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นแบบวิธีการเลือกโซฟาอีกหนึ่งอย่างเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วางเท้านะคะ คือเขาจะขายแยกกันที่วางเท้าแล้วก็โซฟาอย่างเงี้ย ใครที่แบบอยากมีหรือไม่มีอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน แต่พอมันมีอย่างเงี้ยเราแบบบางทีเราแบบอยากจะแบบเหยียดขาหรืออะไรเงี้ย มันก็แบบสบายขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ชอบก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะเลือกสีแบบผ้าของโซฟาได้นะ แล้วก็เลือกสีไม้ได้ด้วยเช่นกัน ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าพอเอามาวางแล้วก็แบบน่ารักมาก ถัดมานะคะก็เป็นโต๊ะกลางที่เราเลือกนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ Mitten Studio นะคะ ก็ตอนนั้นที่เลือกมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากได้แบบทรงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันแบบเป็นกระจกลอนแล้วก็หวายอ่ะบูรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะแล้วด้วยความที่แบบโอเคตัวเองมโนว่าพอมาวางแล้วมันแบบต้องน่ารักแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบเป็นความผิดพลาดของบูเองที่รู้สึกว่าเลือกสีมาแบบไม่ได้คุมโทนทางบ้านนะเลยตัดสินใจว่าขายน้องนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่บูแบบชอบมากๆอ่ะพอสั่งมาแล้วรู้สึกว่าโอเคใช่เลยนะคะ มาดูกัน ก็เป็นตู้ของแบรนด์ Crane นะคะ มาจากร้าน Podium เหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นตู้แบบเป็นตู้หวายอะเกือบจะแบบทั้งอันเลยอะบูตั้งใจว่าเอ้ยตู้เนี้ยบูอยากได้มาวางไว้เป็นตู้เก็บรองเท้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาลองดูข้างในกันเนาะ ซึ่งข้างในมันแบบกว้างมากๆเลยนะคะบูว่าเก็บอะไรก็ได้บูไม่อยากจะแบบว่า fix ว่าเฮ้ยมันจะต้องเก็บของอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ชั้นละ8คู่
ใช่ แล้วจริงๆอะเนื้อหวายเขาแบบค่อนข้างดีเลยนะ งานแบบเรียบร้อยมากอะ
อืม
คือพอเอาแบบมือไปลูบอะคือแบบเนียนมากเลยนะทุกคน ถัดมานะคะเราจะไปดูโซน dining กัน ซึ่งโซนเนี้ยเป็นโซนที่แบบบูภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่ามันสวยมากนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าสวยยังไง นี่ค่ะอุ้ยคาเฟ่ปะ คาเฟ่มาก
เราดี
นี่
present สุด
ถูก รู้สึกว่าเอ้ยโซนเนี้ยแหละที่แบบคืออย่างที่เราคิดเอาไว้เลยอะตรงเนี้ยบูเลือกเป็นโต๊ะกินข้าวเป็นแบบทรงกลม ความกว้างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 เมตร จะเป็นแบรนด์ของ Curio เหมือนโซฟาเลยอะไรเงี้ยมาจาก
ๆอืม
Podium เหมือนกัน แล้วก็สีไม้เนี่ยจะเป็นสี milk white นะคะ มาที่เก้าอี้นะคะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่รู้สึกว่าพอมาวางแล้วอะมีแล้วอะบ้านก็คือดูคาเฟ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ
อือฮึ
ก็คือเก้าอี้จากแบรนด์ Crane นะคะ
Podium อีกเช่นเคย
ถูก แต่อันนี้เป็นสี white wash เนาะ แต่ว่าเราอะเลือกเก้าอี้มาแบบดีไซน์ไม่เหมือนกัน
อืม
พอรู้สึกว่าอยากเอาเก้าอี้ตัวเนี้ยไปวางไว้แบบมุมไหนๆก็ได้อะไรเงี้ยมันจะได้แบบดูไม่แบบซ้ำจำเจ โอเคถัดมานะคะ มาดูมุมนี้เลย มุมนี้ก็เป็นมุมคาเฟ่อีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นตู้จากแบรนด์ Mitten Studio ตรงนี้บูตั้งใจว่าจะเอามาทำเป็นเหมือนแบบ pantry เล็กๆ เอาไว้แบบวางกาแฟวางแบบตู้อบขนมอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้แบบกินกาแฟตอนเช้า แล้วก็ตู้เนี้ยนะก็แบบมันมีที่เก็บของได้เยอะเลยอะเนี่ย
ใช่อันนี้ก็มีความเป็นกระจกหลอน
ใช่ ก็คือบางชิ้นของ Mitten Studio เขาจะสามารถเลือกสีได้ แต่ว่าบางชิ้นก็เลือกไม่ได้เลยก็ส่วนใหญ่จะเป็นสี cherry wood ใช่ปะ
อือฮึ
จะเป็นแบบสีออกไม้โทนติดส้มซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่จริงๆตัวเนี้ยมันก็มี cherry wood นะ แต่ว่าเราเลือกมาเป็นสี white oak ให้มันมีความติดเหลืองนิดนึงแล้วก็แบบตรงนี้นะก็มีแบบที่เก็บของต่างๆนะ
อืม ใช่
แล้วก็ความเก๋ของตรงอันนี้อีก ตรงนี้มันก็จะเป็นลิ้นชักแบบดึงธรรมดาใช่ปะ แต่อันเนี้ยมันเป็นลิ้นชักแบบซ่อน เผื่อแบบว่าตรงนี้เราอาจจะแบบวางของวางอะไรอย่างงี้ได้
อ่า ก็ข้างบนมีที่แขวนแก้วแขวนช้อนแขวนอะไรด้วย
ใช่ น่ารักมากๆเลย ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของม่าน ก็ม่านเนี่ยบูเลือกม่านจีบ2ชั้นแบบปิดราว ไม่ให้เห็นราวเลย
อืม
แล้วก็ติดไปจนถึงด้านบนเพดานเลย
ใช่
แล้วก็ม่านที่บูเลือกเนี่ยม่านโปร่งกับม่านทึบเนี่ยมีความค่อนข้างเลยจะโปร่งอ่ะมันไม่ใช่ม่านทึบที่เป็นแบบ blackout อ่ะเห็นปะมันก็ยังมีความโปร่งอยู่อ่ะเพราะว่าบูต้องการให้แบบแสงมันเข้าเนาะ
ใช่เราไม่ได้ต้องการแบบว่าให้มันมืดมิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทึบเกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีที่บูเลือกเนี่ยม่านโปร่งอันเนี้ยบูจะเป็นเลือกแบบสีที่มันติดเหลืองนิดนึงผ้าเนี่ยจะเป็นแบบผสมความเป็นลินินนิดนึงอ่ะแล้วก็สีจะเป็นออกแนวสีเบจแล้วก็ตรงนี้นะคะบูก็จะติดเป็นมูลี่ มูลี่อันเนี้ยจะเป็นสี ivory มันจะมีความอมเหลืองขึ้นมานิดนึงพอมาติดแล้วอะรู้สึกว่ามูลี่มันแบบน่ารักมากๆเลยอะมันช่วยให้แบบบรรยากาศมันดูแบบคาเฟ่ขึ้นถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องสีกำแพงของบ้านนะคะก็ไม่รู้ว่าใครสังเกตไหมว่า ตอนแรกอะมันเป็นสีที่มีความแบบติดเทานิดนึงใช่ปะแต่ว่าบูติดวอลเปเปอร์ให้มันมีความเป็นครีมขึ้นมานิดเดียวอะไรเงี้ยคือมันจะอยู่ระหว่างความขาวกับความครีมอะ มันไม่ได้แบบขาว off-white แต่มันมีความครีมเข้าไปแบบผสมอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้บ้านเนี่ยมันดูมีความแบบ warm ขึ้นเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเราถึงติดวอลเปเปอร์นะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูห้องทำงานก่อนไป
ห้องทำงานที่ตอนนี้เป็น
เป็นห้องอะไรคะ ห้องเก็บของ
ของใครคะ
<laughs> ของพี่แบงค์ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เก้าอี้ Herman Miller เนาะก็คือสั่งมาแล้วก็
อัน นี้จากร้านชนินเวิร์กซึ่งเป็นเก้าอี้ทำงานที่แพงมากแต่เดี๋ยวเราจะมา
วาง
unbox ให้ดูนะว่าทำไมมันถึงแพงเนาะแล้วก็ห้องนี้อะไรที่เปลี่ยนไปก็คือพื้นนั่นเองนะคะพื้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนจากพื้นเดิมมันจะเป็นสีโทนเข้มเนาะเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นแบบสีโทนติดเหลืองขึ้นมา
ใช่สี ash ก็ใครที่แบบสนใจสีพื้นแบบนี้ก็ไปดูที่
ใช่
EP ที่เราพูดถึงเรื่องพื้นได้
เรื่องพื้นเพราะว่าเรารีวิวไว้ตั้งแต่แบบชั้นบนจนถึงชั้นล่างเลยก็เราตั้งใจไว้แบบทำงานเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบ
ใช่
work from home เกือบทุกวันเลยอะไรเงี้ย
ยาวๆ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอพวกแบบโต๊ะทำงานอยู่นะคะแล้วก็แบบชั้นพวกเก็บของต่างๆนะคะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูอัปเดตห้องครัวนิดนึงเนาะ ไป ก็ห้องครัวเนี่ยจะเป็นทางโครงการที่เขาแบบทำเอาไว้แล้วอ่ะก็จะไม่ได้แบบว่ามีอะไรมากมายเนาะแต่ว่าตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าซึ่งตู้เย็นเนี้ยชอบมากๆเลยอ่ะแบบคือบูพยายามหาตู้เย็นที่มันเป็นสีขาวแล้วใช่ป่ะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็เลยไปเจอตัวเนี้ย ถูกใจทั้งฟังก์ชันแล้วก็สีมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะมารีวิวอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบ เพราะว่าฟังก์ชันก็คือเด็ดมากๆเลยตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเนี่ยซื้อมาตั้งแต่แรกๆที่แบบว่าเข้ามาทำบ้านนะ เพราะว่าตอนนั้นมันได้โปรโมชั่นที่แบบจากโฮมโปรปะ
อืม
แบบราคาถูกมากอะเดี๋ยวบูจะมาทำคลิปพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพราะว่าบูสั่งมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิด unbox ให้ดูเนาะ ถัดมาก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้น2 เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่
อืมโซนบันไดของเรา
ใช่ ตอนแรกเนี่ยบันไดของเราอ่ะมันจะเป็นสีเข้มเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเปลี่ยนดีกว่า ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะดูแบบขัดแย้งกับโทนที่เราแต่งมากๆอ่ะ แล้วก็พื้นบันไดเนี่ยจะเป็นพื้นอะไรอ่ะ
พื้นไม้ประสาน
เป็นพื้นไม้ประสานเนาะ
สีไวท์โอ๊ก
ใช่ คือมันมีบันไดตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีบันไดตรงที่จะต้องลงไปห้องน้ำ2ขั้นตรงนี้เราก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เราอ่ะมีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึง เราก็เลยเสริมขั้นตรงนี้
อืม
แล้วก็ตอนแรกอ่ะอันเก่าอ่ะเรามีบัวตรงนี้ <coughs> ซึ่งบัวอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นบัวแบบ
ใช่ อืม
slope ลง แต่ว่าร้านเขาอ่ะเขาไม่มีบัวแบบ slope อ่ะ มันจะเป็นบัวที่แบบติดขึ้นเป็นขั้นขั้นขั้นไปอ่ะ
ก็คือเหมือนบัวพื้นอืม
แล้วบูรู้สึกว่าความที่เป็นบัวขั้นๆมันจะแบบไม่ค่อยสวย
อืม
พอมันไม่มีบัวแล้วว่ามันจะมีความรู้สึกว่าโปร่งดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะ
แล้วก็พอเราเอาบัวออกอ่ะ มันคือหนึ่งสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องติดวอล
ข้างหลัง
<laughs> ก็คือพอเราเอาบัวออกตรงนี้ใช่ไหม มันจะเห็น
สีลอกล่อน
สีมันลอกล่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความแบบ
พวกปูนพวกอะไรอีก
มีความเป็นสะเก็ดความอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
แล้วก็มีความลังเลอยู่ว่าจะทาสีหรือจะติดวอล รู้สึกว่าถ้าทาสีอ่ะมันก็จะมีความเลอะเทอะใช่ปะ เราก็ต้องหาช่างเข้ามาต่างๆนานาอะไรเงี้ย
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าสีที่เราเลือกมันจะแบบตรงกับชาร์ตสีไหมอะไรเงี้ยใช่ปะ เราก็เลยเลือกที่จะแบบติดวอลดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เลือกติดวอลมันจะแบบคิดถูกหรือคิดผิดอะเข้าใจปะ ช่างผ้าม่านกับช่างวอลเนี่ยมาจากร้านเดียวกัน แต่ว่าคนละช่างเนาะ ช่างวอลเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่าคิดผิดอะที่ติดวอลอะเขาติดแบบไม่เนียนอะ
อืม
แล้วก็ช่างแบบ
แก้หลายรอบ
ก็รู้สึกว่าช่างมันอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวไปดูชั้น2เลยดีกว่า ไปดูชั้น2กัน ขึ้นมานี่ก็จะเจอตรงโถงบันไดนะคะ โถงบันไดเนี่ยโบก็จะติดเป็นมูลี่
เนาะ
นี่เดี๋ยวจะพามาดูเห็นป่าว่า อันเนี้ยมันเป็นพื้นสี ash เนาะแต่ว่าบันไดมันเป็นสี white
ไวโอ๊ก
oak ซึ่งสีไม้มันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเอามาติดตั้งอ่ะมันจะสีมันจะไปเป็นโทนเดียวกันเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนก่อนเนาะ ตาม layout เดิมมันจะเป็นห้องนอนเล็ก ซึ่งเป็นห้องนอนหลังบ้าน เป็นคอนเซปต์ที่ไม่ได้มีอะไรมาก แต่งแบบฮวงจุ้ยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นฮวงจุ้ยยังไงเนาะ จ้าดา
เปิดมาเจอม่านเลย
ก็ม่านอันเนี้ยบูติดเป็นแบบม่านโปร่งชั้นเดียว แต่ว่าจะมีความหนากว่าข้างล่าง เพราะว่าเวลาแบบปิดมาเนี่ยบูไม่อยากให้เห็นห้องน้ำ ซึ่งถ้าติดเป็นแบบม่านโปร่งปกติมันจะบางกว่า แล้วมันก็จะเห็นห้องน้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ต่างจากข้างล่างมันคือแบบม่านลอน เวลาเราเดินเข้ามาจากประตูอะตรงรางม่านอะม่านจีบข้างหลังมันจะเป็นตะขอ
ความเป็นลอน
เวลาเราเข้ามาจากประตูอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นตะขอมันก็ดูแบบไม่สวยงาม แต่พอติดม่านเรารู้สึกว่ามันสวยขึ้นจริงๆ มันมีความแบบซอฟต์ขึ้นเนาะ ถัดมาก็เป็นอะไรคะพระเอกของเรานะคะ
พระเอกของห้อง นี้
นั่นก็คือแบรนด์ Box Smith นะคะ
บ็อกซ์สมิธ
มาจากร้าน Podium เหมือนเดิม ก็ขนาดเตียงของเราเนี่ยจะเป็น 6 ฟุต เขามีให้เลือกหลาย option นะคะ เตียงเนี่ย ถ้าไปดูที่โชว์รูมอ่ะเขาจะทำเป็นแบบทึบเลยเนาะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบลิ้นชักที่แบบสามารถเก็บของได้อะไรเงี้ยเขาก็เลือกได้เนาะ จะเอาลิ้นชักหรือจะไม่เอาอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน
ใช่
แล้วก็สีไม้อะไรเงี้ยก็เลือกได้ เตียงอันเนี้ยเราแขวนกับผนังเขาผลิตจากโรงงาน แล้วก็เอาชิ้นส่วนต่างๆเนี้ยมาประกอบให้หน้างานแบบนี้นะคะ
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นแบบเฮ้ยเหมือนบิวเลยอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของชั้นวางเนี่ยตอนแรกอ่ะก็มีให้เลือกระหว่างมีลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้ลิ้นชัก เราก็เลยเลือกมาแค่เป็นเหมือนแบบที่วางโทรศัพท์ วางนู่นวางนี่แค่นั้นพอ แล้วก็ในส่วนของหัวเตียงเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ขนาดนี้นะ มันจะกว้างกว่านี้ แต่ว่าเราอ่ะวัดเรียกว่าวัดฟูกของเราอ่ะ เพราะว่าฟูกของเรามันมี top ด้วยใช่ปะ
มันจะสูงกว่าปกติ
มันก็จะมีความใช่มีความสูงกว่าปกติ พี่เขาก็เลยวัดให้เราแบบ เวลาเอาฟูกมาวางอ่ะ มันก็จะแบบพอดีกับตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใส่ใจเนาะ
ละเอียด
แล้วก็มีไฟหัวเตียง
จริง ก็ตรงปลั๊กไฟหัวเตียงเนี่ยเราเลือกแบรนด์ได้เลือกยี่ห้อได้นะ
ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น RDNA
ใช่ เป็น RDNA ก็แบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่มีดีไซน์ค่อนข้างสวย
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นเต้าปลั๊กน้องเต้ารับมีเสียบได้2อัน3ขาได้ด้วยแล้วก็เป็น USB charger ได้
ใช่ ใช่
แล้วก็สวิตช์อันเนี้ยก็จะเป็นสวิตช์ไฟแบบ2ด้าน ก็คือเปิดปิดไฟหัวเตียงได้ทั้งสองฝั่ง
ก็คือเปิด ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เผื่อแบบเอ้ยใครนอนก่อนใครนอนหลังจะได้ไม่ต้องแบบเดินอ้อมกันไปอ้อมกันมาเนาะ
อ่า ใช่ อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับเตียงเนาะแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยบูจะติดเป็นม่านมูลี่
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือแอร์ตัวนี้
แอร์
จะบอกว่า
คือเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าตอนแรกด้วยความที่เรามันเป็นผนัง precast เขาก็เจาะช่องแอร์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วด้วยความที่เรา
โครงการ
concern เรื่องฮวงจุ้ย
อืม
มันไว้ตำแหน่งนี้ไม่ได้อะเราก็จะต้องย้ายแอร์พอย้ายแอร์ปุ๊บทีเนี้ยเราก็มาดูว่าย้ายมาตำแหน่งนี้แล้วจะต้องเจาะช่องแอร์ทีนี้มันเป็นผนัง
อืม อืม
precast ซึ่งผนัง precast มันเจาะค่อนข้างยากเนาะแต่ว่าพี่ช่างแอร์ร้านเนี้ยคือแบบชำนาญมากอะ
ใช่ ใช่
ก็ถัดมาก็จะเป็นห้องเนี้ยก็จะเอาไว้เป็นแบบห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องแบบอเนกประสงค์ต่างๆนะคะไป
อืม
ดาดา
อืม
ห้องเนี้ยคือตอนเนี้ยยังไม่มีอะไร นอกจากม่านเพราะว่าแบบติดโควิดล็อกดาวน์นู่นนี่นั่นเราก็แบบออกไปหาเฟอร์นิเจอร์อะไรไม่ค่อยได้เนาะ
อืม
แล้วก็มันยังไม่โดนใจเราเท่าไหร่อ่ะก็เลยรู้สึกว่าปล่อยไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มีแค่อย่างเดียวก็คือตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาจากแบรนด์ Boxsmith
Podium อีกเช่นเคย
ถูกเหมือนยก Podium มาไว้ที่บ้านนะคะ
ใช่ เหมือนแบบมีโชว์รูมนะ
<laughs> จริง ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หายากมากๆหาแบบ
สำหรับเรา
ใช่มันรู้สึกว่าพอไปดูทั่วๆไปอ่ะมันแบบไม่ถูกใจใช่ปะแล้วด้วยความที่บูรู้สึกว่าเอ้ยบูอยากให้มันดูเป็นเหมือนกึ่งๆจะบิวอ่ะ
อืม ส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าอย่างที่หลายๆคนทราบครับว่ามันจะเป็นรอยตัวมันก็จะเห็น
ช่องว่าง
ช่องว่างระหว่างบนตู้กับเพดานหรือไม่ก็บิวไปเลยแต่ส่วนของ
ระหว่างเพดาน ใช่ ใช่
Boxsmith Podium เนี่ยอืม
เขาอะผลิตจากโรงงานแล้วค่อยมาประกอบที่หน้างานให้เราพอประกอบเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเนี่ยเขาก็ซีลตรงช่องว่างให้เรามันก็เหมือนกลายเป็นแบบ built-in อะไรอย่างเงี้ย่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่บูรู้สึกว่ามันหายากก็คือตู้เสื้อผ้าไม้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบลามิเนตหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบูอยากได้ให้มันอารมณ์แบบ
อืม ใช่ อืม บิว ใช
cozy ไม้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นสีไม้ที่แบบบูถูกใจอ่ะ
อืมบิวไว้เช่นกัน
ชอบมาก ใช่เดี๋ยวพามาดูด้านในดีกว่า นี่ ทาดา นี่ก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็น ไฟเซ็นเซอร์ด้วยเนาะตอนแรกอะมันไม่ใช่ไฟเซ็นเซอร์เว้ยมันเป็นไฟแบบเปิดปิดสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนที่เขาจะมาติดตั้งเนี่ยเขาก็มีการอัปเดตเราว่าเฮ้ยพี่เขามีการอัปเดตเป็นไฟเซ็นเซอร์ให้นะอะไรเงี้ยก็แบบเป็นอีกหนึ่งความโชคดีที่แบบเราได้ไฟเซ็นเซอร์นะคะ
อืม
แล้วก็ ตรงในส่วนของด้านในเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกไทยได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เราเลือกมาเนี่ยส่วนใหญ่รวมๆก็จะเน้นแขวน ตรงนี้นะคะก็เป็นฟังก์ชันที่เขาแบบมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่องต่างๆ เอาไว้เก็บของ accessory อะไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็แบบ
อืม
soft close ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นแบบลิ้นชักกลางแล้วก็ใหญ่เลย
ใช่ ใหญ่มากนะ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือแบบบูชอบที่มันเป็นกระจกแบบเนี้ย มันแบบดูดีมากอะ
อืม มันเป็นกระจกแบบขุ่น
มันทำให้แบบว่าดูแบบสวยหรู
ขุ่น
แต่มีความ
อืม
cozy อยู่ แล้วบูแบบชอบวัสดุชอบ texture เขามากๆเลยนะคะ เนี่ยแบบจับรูปไปคือแบบเนียนมากอะ
อืม
เนียนกว่าหน้าบูอีกอะ
คือถ้าใครมีโอกาสได้ไปโชว์รูมที่
<laughs>
Podium นะครับ ลองไปจับสัมผัสดูก็จะเชื่อเราว่าเราไม่ได้โม้จริง
ใช่ ใช่ จริงๆ เรารู้สึกว่าแบบไม่เสียดายตังค์เลยที่แบบว่า
ๆ
ตัดสินใจเอามานะคะ
แล้วก็บานประตู
เป็นแบบ soft close เช่นกัน
ใช่
ดู
ถึงเราจะเหวี่ยงปิดแรงเนี่ย มันก็จะปิดลงไปแบบนี้
ใช่ ด้านในของตู้เนี้ยก็จะต่างกับตู้เมื่อกี้ เพราะว่าตู้เมื่อกี้มันจะมีลิ้นชักอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ตู้เนี้ยเราก็เลือกมาให้มันแขวนได้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง
ใช่ ก็คือแต่ละตู้หรือว่าอะไรแล้วแต่เพื่อนๆสามารถเลือกแบบได้
แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไทป์ที่เราเลือก
ตรงนี้มันจะเป็นมุม L
พื้นที่ตรงนี้เราก็เลยเลือกเป็นไทป์ที่เอาไว้เก็บของที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ซะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไทป์เนี้ยตั้งใจว่าจะเอามาเป็นแบบแขวนเดรสแขวนกางเกงขายาว แล้วพอเราเลือกเป็นไทป์นี้ใช่ปะ พื้นที่ตรงเนี้ยมันก็จะเหลือ เราก็เลยเลือกตู้ให้มันแบบพื้นที่ให้มันเล็กลงเพื่อที่จะให้พอดี
อืม
จริงๆมันก็คือตู้เนี้ยแหละ แต่ว่าแค่แบ่งครึ่งมาไว้ตรงนี้
ถูกต้อง
แล้วเราก็เลือกเป็นแบบที่มีลิ้นชักเอาไว้เก็บของได้
ใช่ เพราะว่าเรามีการคุยแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะแบ่งสัดส่วนกันว่าตู้น้องบูตู้พี่แบงค์
ใช่ ใช่
ซึ่งตู้พี่แบงค์ใครๆก็รู้ว่าตู้ไหน
ต้องเป็นตู้นี้ ก็คือบูแบ่งแล้ว ก็คือ3ตู้นี้ก็คือของบู
โอเค
และอันนี้ก็คือของพี่แบงค์
สบายใจ สบายใจแล้ว
โอเคเนาะ
อ่ะ
ก็ในส่วนของห้องเนี้ยก็มีแค่ประมาณนี้อยู่ เดี๋ยวเรา ลงไปสรุปข้างล่างกันเนาะ
เป็นไงกันบ้างครับกับการตกแต่งบ้านของเรามินิมอลไหมญี่ปุ่นไหมเกาหลีไหมคาเฟ่ไหมนะ
คาเฟ่มาก
แล้วก็ถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะ
<laughs> นะครับก็คลิปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบว่าอัปเดตเนาะว่าเราตกแต่งบ้านไปถึงไหนแล้วอย่างที่หลายๆคนทราบกันที่ติดตามอะเนาะว่าเราสองคนเนี่ยเลือกที่จะตกแต่งบ้านเองไม่ได้แบบว่าจ้าง
ใช่
interior ใดๆก็ออกไปตามหา เฟอร์นิเจอร์ดูจากเว็บก่อนแล้วก็ไปดูของจริงดูตามโชว์รูม
เฟอร์นิเจอร์ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเป็นแบบเฟอร์ลอยนะคะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้อยากบิวเพราะเราเคยมีประสบการณ์ต่างๆมาจากแบบบ้าน่เดิมบ้านครอบครัวของผมเองอะไรเงี้ยเนาะก็ใช้พวกประสบการณ์เหล่านั้นอะไรเงี้ยแบบอาจจะเป็น
ใช
pain point บางอย่างอะไรเงี้ยก็เอามาปรับใช้กัน
ใช
เนาะแล้วก็ในการเลือกสีนี้ต้องยกให้น้องบลูนะครับเลือกสีเฟอร์นิเจอร์โทนสีผ้าม่านคุมธีมต่างๆนี้ก็เนาะ
่ แต่ว่าเรียกว่าอะไรถึงแม้ว่าจะแบบว่าคุมธีมอะไรอย่างเงี้ยคือการที่ตกแต่งเองเนี่ยมันจะมีข้อเสียนิดนึงตรงที่เราไม่มีที่ปรึกษา
ใช่
ทีนี้เนี่ยเราก็เกิดความที่แบบมโนไปเองอะนึกออกปะว่าแบบเฮ้ยพอเอามาวางเลือกสีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเกิดความผิดพลาดกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำไมเราถึงจะต้องเลือกของ
ใช่
Podium เยอะเพราะว่าบูเนี่ยพยายามแบบคุมสีโทนสีให้ได้มากที่สุดใช่ปะอยากให้มันเป็นแบบเวเดียวกันให้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลือกสีต่างๆจากที่อื่นๆอ่ะมันก็จะไม่ได้สีไม้ที่จะเป็นแบบโทนเดียวกัน
ใช่ ใช่ลายไม้ก็มีส่วนนะครับเพื่อนๆที่แบบว่าเอ๊ะสีมันใกล้เคียงแต่พอลายไม้มันออกมาชัดอะไรอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่ามัน
ขัดแย้ง
ใช่มันไม่อะไรมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังตกแต่งบ้าน
ใช่ ใช่
เรโนเวทบ้านหาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวไม่ได้ built-in หรือว่ากำลังตกแต่งบ้านเองแบบเราสองคน
ใช่
เนาะก็ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวพวกเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ใน description เนาะในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเป็นคลิปอื่นคลิปถัดไปนะครับแบบว่าเราย้ายเข้ามาอยู่แล้วครบแล้วแบบ
ใช่
100% เนาะเราก็จะอัปเดตให้อีกที
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทำให้อีกหนึ่งรอบเนาะมาดูว่าเฮ้ยพอครบแล้วตกแต่งแล้วมีพ็อปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสมบูรณ์ขึ้นมันจะแบบมีความสวยกว่านี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่านี้เราก็แบบว่าใกล้เข้ามาอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตเป็นอัปเดตเป็นคลิปหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่ กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ
บาย
널 볼 때면 내 숨이 가빠져. 방심한 사이 내 맘을 훔친 너. 회색빛에 내 하루가 점점 너만의 채도로 날 물들여가. You set my world on fire. 내 세상에 번져 널 사랑하고 내 품에 안겨 함께 늙어가는 나고 싶어. 네 맘도 나와 항상 같은 맘 변치 말고 매일 내 곁에 있어줘. You set my world on fire. You set my world on fire.